บทที่34พุทธนิมิต ข้าอดนึกอิจฉาคนในอนาคต ที่จะได้เกิดในยุคของพระองค์ ยุคที่จะมีแต่สันติสุข ผู้คนจะงดงามทั้งกายและใจ ผู้คนจะมีอายุยืนยาว ข้าคิดว่ามันคงจะเป็นโลกที่น่าอยู่ยิ่งนัก เจ้าว่าไหม ไกรสอน เขาหันมาพูดกับผมอีกครั้ง พะยะค่ะ ไกรสอนตอบด้วยคำเดิม นี่เจ้าจะไม่พูดอะไรกับข้าบ้างหรือ พระอินทราชาพูดยิ้มยิ้ม พร้อมกับเอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของผมอย่างสนิทสนม ผมสังเกตว่ามีสายตาแห่งความริษยาจากเสนาบดีคนหนึ่งปรากฏขึ้น โดยที่ไกรสอนไม่รู้ตัว แต่ผมรู้ดี เพราะผมรับรู้ความรู้สึกของทุกคน พะยะค่ะ กระหม่อมกำลังรู้สึกซาบซึ้งตามคำที่พระองค์กล่าวพะยะค่ะ เสียงของเขาตอบ จริงสิ ข้าคิดจะถามเจ้าหลายครั้งแล้วว่า ทำไมเจ้าถึงปั้นรูปขององค์พระศรีอริยเมตไตร ให้มีเครื่องทรงและมีพระพักตร์ที่ดูน่าเกรงขามเช่นนี้ เจ้าเอารูปแบบนี้มาจากไหนหรือ เขาถามอีก จากนิมิต ในขณะที่กระหม่อมครึ่งหลับครึ่งตื่นพะยะค่ะ เสียงของไกรสอนตอบอย่างระมัดระวัง เจ้านิมิตเห็นเป็นเยี่ยงไร เล่าให้ข้าฟังได้ไหม เขาถาม ในนิมิตหม่อมฉัน เห็นองค์พระศรีอริยเมตไตร ไม่ใช่นักบวชพะยะค่ะ พระองค์เปรียบเสมือนเป็นกษัตริย์ แต่ไม่ใช่กษัตริย์ที่ปกครองแคว้นใดแคว้นหนึ่ง แต่พระองค์เปรียบประดุจมหาจักรพรรดิที่ปกครองทุกอาณาจักรทั่วทั้งปฐพี พระองค์มีสมบัติมากมาย และที่หม่อมฉัน ปั้นให้พระองค์สวมใส่เครื่องทรงแบบกษัตริย์นั้น หม่อมฉันรู้สึกว่ายังไม่สมกับพระบารมีที่หม่อมฉันเห็นในนิมิตแม้สักเสี้ยวเดียว และที่ปั้นพระพักตร์ให้ดูน่าเกรงขาม เพราะกระหม่อมรู้สึกถึงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่สามารถทำลายเหล่าอธรรม ให้ราพนาสูรไปได้พะยะค่ะ เสียงไกรสอนอธิบาย ถึงแม้เจ้าจะบอกว่า เจ้ายังปั้นออกมาได้ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่ง ของที่เจ้าเห็นในนิมิต ข้าก็ยังรับรู้ได้ถึงพุทธานุภาพมากเยี่ยงนี้ เห็นทีว่าเราจะต้องจัดงานสมโภชพระพุทธรูปองค์นี้ ให้สมพระเกียรติเสียแล้ว พระอินทราชาพูด ระหว่างที่ผมกำลังหมอบต่อหน้าพระพักตร์ของพระอินทราชาอยู่นั้น พลันสายตาผมก็ไปสบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคือหนึ่งในนางสนมที่ติดตามเสด็จ แต่เธอนั่งอยู่แถวท้ายๆ ผมรู้สึกว่าไกรสรเกิดความต้องตาต้องใจกับหญิงสาวคนนี้ เพราะผมสังเกตว่าหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อเห็นเธอ เธอเป็นสาวแรกรุ่น อายุไม่ถึง20 ปี ผิวขาว ตัดผมสั้นเกือบเกรียน เหลือข้างบนเป็นพุ่ม เขามองเธอกลับไปกลับมาหลายรอบ ทุกครั้งที่เขามองไปก็จะสบตากับเธอทุกครั้ง ผมรู้ว่าหญิงสาวคนนี้มีความพิสมัยไกรสอนเช่นกัน เมื่อผมเห็นเธอคนนี้ ผมก็รู้ทันทีว่านี่คือโคฮารุ แต่ไกรสอนไม่รู้หรอกว่าที่เขารู้สึกต้องตาต้องใจกับนางคนนี้เพราะเหตุผลอะไร ท่านโพเชครับ ผมเจอโคฮารุแล้วครับ ท่านคิดว่าการที่ไกรสอนรู้สึกต้องตาต้องใจกับหญิงคนนั้นเพราะเขาเห็นเธอสวย หรือเพราะจิตของผมรู้ว่าเธอคือภรรยาของเขาในอนาคตครับ ผมถามท่านโพเชในความคิด จิตวิญญาณภายในหรือที่เธอเรียกกันว่าจิตใต้สำนึกนี้ แท้ที่จริงแล้วมันไม่มีกาลเวลา วันหนึ่งในอนาคต เมื่อเธอมีทักษะมากพอที่จะย้อนกลับมาดูตนเองในอดีต หรือกลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนอัฒจันทร์ในสนามกีฬา ซึ่งที่จริง เธอไม่ต้องทำแบบที่เธอกำลังทำในเวลานี้เลยก็ได้ เพราะจิตที่เป็นอนาคตนี้ก็สถิตอยู่กับตัวเธอทุกขณะจิตอยู่แล้ว ตอนนี้ตัวเธอที่เป็นอนาคตอันไกล ก็กำลังมองดูเธออยู่แบบซ้อนๆกันอย่างนี้ ดังนั้น หากให้ฉันตอบคำถามจากกรณีของเธอตอนนี้ มันจึงเป็นกรณีที่สองคือ เพราะเธอรู้ว่าหญิงคนนั้นคือภรรยาของเธอ เธอจึงส่งความรู้สึกนี้ไปยังจิตของไกรสอนณเวลานั้น ให้เขารู้สึกถึงความพิเศษบางอย่าง สิ่งนี้อาจจะเรียกได้หลายอย่าง เรียกบุพเพสันนิวาสก็ได้ รักแรกพบ หรือเรียกสัมผัสที่หกก็ได้ เพราะทั้งหมดมันมาจากจิตวิญญาณภายในที่ไม่ขึ้นอยู่กับพื้นที่และเวลา ท่านโพเชตอบ ฟังแล้วงงดีแท้ ถ้าผมไม่ได้มาเห็นในจังหวะนี้ คือผมไม่ได้ย้อนมาในเวลานี้ ไกรสอนเขาคงจะยังรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ผมถามต่อ รู้สึกสิ ที่เธอย้อนมาดูก็เป็นเธอในปัจจุบัน และเป็นเธอในอนาคต ถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นเธอ ดังนั้น เธอจะมาหรือไม่มา มันก็จะยังส่งความรู้สึกถึงกันอยู่ดี เขาตอบ ผมว่าผมงงหนักกว่าเดิมอีกครับ ผมถาม ถ้าเธอยังคิดบนพื้นฐานของการมีเวลา เธอก็จะไม่มีวันเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอก เขาตอบ ช่างเถอะครับ ผมแค่สงสัย ปล่อยให้มันเป็นข้อสงสัยต่อไปก็ได้ครับ ไกรสอน ไกรสอน นี่เจ้ายังฟังข้าอยู่หรือไม่ เสียงของพระอินทราชาเรียกชื่อผมย้ำถึง2 ครั้ง ขณะที่ผมกำลังสนทนากับท่านโพเช และกำลังอยู่ในภวังค์แห่งความรัก พะยาค่ะพะยาค่ะ ฟังอยู่พะยาค่ะ เขาตอบแบบตะกุกตะกัก เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ ดูเหม่อลอยชอบกล พระอินทราชาถาม ไม่มีอะไรพะยาค่ะ แต่กระหม่อมมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเอง ณ เวลานี้เหมือนจะเห็นภาพของอนาคตแต่ก็ไม่ใช่ ไกรสอนตอบแต่ไม่กล้าตอบตามตรง เจ้านี่มีอะไรแปลกๆเสมอ แต่ข้าก็ชอบเรื่องแปลกๆของเจ้านะ ว่าแต่เจ้าเห็นอะไรหรือ เขาพูด อยู่ดีๆ หม่อมฉันก็เห็นภาพของผู้คนที่มีแต่ความสงบสุข ไม่มีสงคราม ไม่มีทหาร ไม่มีอาวุธ ไม่มีความแห้งแล้ง มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์พะยาค่ะ เขาตอบ คงจะเป็นนิมิตจากแดนสุขาวดี แดนพุทธเกษตรขององค์พระศรีอริยเมตไตร ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกระมัง พระอินทราชาตั้งข้อสังเกต อาจจะใช่พะยาค่ะ ไกรสอนตอบ ท่านโพเชครับ ทำไมไกรสอนเขาถึงเห็นภาพแบบนั้นล่ะครับ ผมไม่ได้ส่งความคิดอะไรถึงเขาเลยนะครับ ผมถาม ฉันพูดเสมอว่าจิตวิญญาณไม่มีกาลเวลา มันจึงไม่มีการเรียงลำดับก่อนหลัง เรื่องแรก สิ่งที่เขารู้สึกคือ ทั้งหมดที่อยู่ในตัวเธอ และขณะนี้ เธอก็เปรียบเสมือนเป็นจิตวิญญาณที่สถิตในตัวเขา จิตวิญญาณที่รู้อะไรมากกว่าที่ตัวเขารู้ ซึ่งขณะนี้มันก็คือปัจจุบันที่เป็นของเธอ และมันก็เป็นจิตวิญญาณที่มีสภาวะแห่งอนาคต สถิตอยู่ในตัวเธอด้วยเช่นกัน ดังนั้น หากเมื่อไหร่ที่เธอสำรวจความรู้สึก ที่ไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดจากการคิด ณ เวลานั้น เธออาจจะเห็นภาพทั้งหมดได้ แต่การเห็นก็อาจจะไม่ใช่การเห็นแบบที่ตาเห็น การเห็นนั้นมันจะคล้ายกับสิ่งที่เธอเรียกมันว่า เห็นจากความรู้สึก เรื่องที่สองคือ ความรู้สึก ที่เขามีต่อโคฮารุ ซึ่งตอนนี้คือผู้หญิงคนนั้น โคฮารุเป็นเหมือนสะพานเชื่อมให้เขาได้สัมผัสกับภาพที่ชัดเจนมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่มีสัญลักษณ์บางอย่างที่เป็นสื่อกลางเชื่อมถึงกัน ความเข้าใจหรือการเห็นด้วยความรู้สึก ที่เป็นตัวเธอทั้งในอดีตและในอนาคต มันก็จะปรากฏชัดขึ้น ภาพความประทับใจที่เกี่ยวกับดาวเทิงร่าที่เธอเพิ่งจากมา ภาพของผู้คนที่สวยงาม และภาพของชีวิตที่สงบสุขสมบูรณ์แบบ จึงเกิดการเชื่อมโยงถึงกัน เขาอธิบาย ถ้าอย่างนั้นที่บางครั้งผมรู้สึกอะไรแปลกๆที่ไม่ใช่เกิดจากความคิด มันก็มาจากจิตวิญญาณที่ไม่มีกาลเวลาเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้ว เขาตอบ ท่านอำมาตย์ช่วยแจ้งโหรหลวงให้เตรียมฤกษ์ยามสำหรับการจัดงานสมโภชองค์พระศรีอริยเมตไตรนี้ด้วย พระอินทราชาหันไปสั่งการกับอำมาตย์ผู้ติดตาม รับด้วยเกล้าพี่ยะค่ะ ท่านอำมาตย์ตอบ และข้าจะขอตั้งชื่อพุทธประติมานี้ว่า พุทธนิมิตพิชิตมาร ตามที่ไกรสรเล่าให้ข้าฟังเมื่อสักครู่นี้ด้วย พระอินทราชากำชับ พร้อมกับเอามือมาแตะที่ไหล่ไกรสร เหมือนกับให้ความสำคัญกับเขา รับด้วยเกล้าพี่ยะค่ะ อำมาตย์คนนั้นตอบรับ พร้อมกับแอบปล่อยกระแสแห่งความริษยาออกมา จนผมรับรู้ได้อย่างชัดเจน